เทียบบทบาท ห้า ตำแหน่งในทีม PUBG แจกแจงตำแหน่งแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนที่ควรจะทำเพื่อพา squad ของคุณไปยืนหนึ่งหรือยืนสี่เหนือทุกคน และเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น เราจะเปรียบเทียบกันให้ชัดกับเกมกีฬาฟุตบอล
Check your body, check, check, check your body.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เล่นเกม Podcast และนี่คือ The Feature เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์ เบื้องหลังความเป็นมา รวมไปถึงเก็บตกสีสันสิ่งที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยครับ ส่วนในวันนี้ครับ เราจะพาทุกท่านไปเทียบบทบาทกับ ห้า ตำแหน่งของเกม PUBG Battleground กับกีฬาฟุตบอล และที่สำคัญตอนนี้เกม PUBG เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีๆแล้วนะครับ อย่าลืมไปดาวน์โหลดเล่นกันตามลิงก์ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ เทียบบทบาท ห้า ตำแหน่งในทีม PUBG กับเกมกีฬาฟุตบอล PUBG Battleground หรือ Player Unknown Battleground ในอดีต เปิดตัวและวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนทะยานขึ้นเป็นเกมขายดีอย่างรวดเร็ว ในฐานะผู้บุกเบิกเกมแนว Battle Royale ผู้เล่นสามารถกระโดดลงไปมั่วบ้านงานได้แบบโซโล่ หรือที่เรียกว่าเล่นคนเดียว หรือจะลงไปเล่นแบบเป็น squad กระโดดลงไปพร้อมกันถึง สี่ คน ซึ่งการเล่นเป็นทีม สี่ คนนี้ก็ต้องใช้ความเข้าใจ ความสามัคคีในการพาทีมเพื่อไปกินไก่ในช่วงท้ายเกม หากเล่นแบบตัวใครตัวมัน ต่างคนต่างเล่น ไม่ฟังกันข้าไปนี่เองไปอีกทางหนึ่ง มันก็คงเป็นเรื่องยากครับ ที่ในท้ายเกม พวกเขาจะได้ไปถึง winner winner chicken dinner วันนี้เล่นเกมจะมาจำแนกแจกแจงตำแหน่งแต่ละหน้าที่ของแต่ละคนที่ควรจะทำเพื่อพา squad ของคุณไปยืนหนึ่งหรือยืนสี่เหนือทุกคน และเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้น เราจะเปรียบเทียบกันให้ชัดกับเกมกีฬาฟุตบอลตำแหน่งแรกเป็นตำแหน่ง scout หรือว่า Entry Scout ถือเป็นตำแหน่งผู้เล่นที่สำคัญที่สุดในทีม ผู้รับหน้าที่นี้จะต้องเป็นตัวเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้น เดินล่อกระสุนล่อระเบิด คนที่เล่นเป็น scout ไม่จำเป็นต้องมี skill ยิงปืนเทพๆก็ได้ แต่ต้องช่างสังเกต เข้าใจภูมิประเทศของแผนที่ ดูว่าจุดไหนปลอดภัย จุดไหนมีศัตรูดักอยู่ ซึ่งตำแหน่ง scout ผมบอกไว้เลยนะครับ บางท่านก็อาจจะต้องสละชีพของตัวเอง เพื่อเพื่อนร่วมทีมก็มีเหมือนกัน หากเปรียบเทียบตำแหน่งนี้กับกีฬาฟุตบอล ตำแหน่งนี้คือกองกลาง playmaker ที่มักดึงตัวประกบเปิดช่องให้เพื่อนร่วมทีม บุกเข้าโจมตี รวมไปถึงจ่ายบอลทะลุช่องให้ทำเกมรุกต่อ หรือพาบอลเข้าไปจบสกอร์ ตำแหน่งถัดมาไม่พูดไม่ได้เลยครับ ตำแหน่งนี้มีชื่อว่า In Game Leader หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ไอ จี แอล ไอ จี แอล คือมันสมองของทีมล้วนๆครับ คอยคิดแผนและสั่งการเพื่อนร่วมทีมให้ปฏิบัติการต่างๆภายในเกม เช่น mark แผนที่ สั่งบุก สั่งถอย และเช่นเดียวกับ scout คนที่เล่นตำแหน่งนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องยิงแม่นมากก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นคนใจเย็น ตอบสนองอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญคุณต้องกล้าตัดสินใจ ในโลกของฟุตบอล ตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนกัปตันทีมที่เดินนำเพื่อนร่วมทีมลงสนาม เล่นด้วยความมั่นใจ มีภาวะความเป็นผู้นำและกล้ากดดันผู้ตัดสิน ตำแหน่งถัดมาครับ ตำแหน่งนี้มีชื่อว่า Attacker ตำแหน่งนี้มีหน้าที่คล้ายในเกม MOBA ต้องเป็นผู้เล่นที่มี skill ยิงคมๆ ยิงลั่นๆ และมีไหวพริบดีที่สุดในทีม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ มีหน้าที่แค่ฟาร์ม และขอของดีที่สุด ก่อนจะสังหารศัตรูให้สำเร็จ เอาง่ายๆภาษาคนเล่นเกมอย่างพวกเรานี่แหละครับ ลงไปมีหน้าที่อย่างเดียวครับ ยิงให้พังแค่นั้นก็พอซึ่งให้เปรียบเทียบกับกีฬาฟุตบอล ผู้เล่นตำแหน่งนี้มีหน้าที่ยิงประตูทำให้ทีมชนะให้ได้ ในบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงบอลเก่ง หรือมีทักษะแพรวๆ แต่ต้องรู้ตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง ว่าควรไปรอบอลที่จุดไหน และต้องยิงประตูให้เฉียบขาด จบสกอร์ให้ได้ เท่านี้ก็เป็นพอตำแหน่งถัดมาครับ Lurker หรือคนไทยอาจจะเรียกว่า Attacker อีกตำแหน่งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่จะเป็นตำแหน่งที่คอยเดินเกม คอยตุ๋ย คอยเดินโอบล้อมศัตรู ตำแหน่งนี้เล่นเสี่ยงพอสมควร ในหมู่คนไทยจะรู้กันในชื่อสายตุ๋ย เพราะต้องทำหน้าที่ทั้งบุกไปแนวรับหลังศัตรู หรือป้องกันจุดบอดให้กับทีม ในบางครั้งอาจจะอยู่ห่างกับเพื่อนๆอีกสามคนก็ได้ หากมีจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นประโยชน์มากที่สุดหากเปรียบกับกีฬาฟุตบอลตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งปีกนี่แหละครับ หรือแนวรุกที่ต้องวิ่งหนีฉีกแนวรับของคู่แข่ง วิ่งหาช่องว่างเพื่อเพิ่มมิติในเกมรุก พร้อมกันนี้ยังต้องระวังการล้ำหน้าอีกด้วยตำแหน่งสุดท้ายที่ต้องพูดถึงและไม่พูดถึงไม่ได้ ตำแหน่งนี้มีชื่อว่า support ครับ ตำแหน่งนี้เป็นทางเลือกของแต่ละทีม บางแผนอาจไม่จำเป็นต้องมีคนที่เล่นตำแหน่งนี้ก็ได้ ซึ่งในปัจจุบัน PUBG หลายทีมเลยนะครับที่ลงทำการแข่งขันในประเทศของเรา บางทีมก็ไม่มีตำแหน่งนี้นะครับ โดยสรุปของตำแหน่งนี้หน้าที่ก็คือต้องเป็นเป็ดที่เข้าใจภาพรวมของเกมทั้งแผนที่แผนการเล่นและการเคลื่อนที่ ในขณะเดียวกัน skill เฉพาะตัวอย่างการยิงปืน การดักศัตรู การหลบหลีกก็ต้องดีในระดับหนึ่ง ตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะเปรียบเทียบกันก็คือกองหลังนี่แหละครับ หรือว่าผู้รักษาประตู ผู้ต้องป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายบุกเข้ามาในพื้นที่อันตราย ในบางครั้งก็ต้องกล้าเติมเกมรุกขึ้นไปเพื่อลุ้นทำประตูจากจังหวะเตะมุมหรือว่าลูกฟรีคิก และนี่คือเรื่องราวเล่าขานจากวงการเกมและ e-sport ใน The Feature สำหรับตอนหน้าเราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวของเหตุการณ์ใด เรื่องราวไหนที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามเล่นเกม Podcast ของเรานะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ